สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ผมก็จะคัดออกมาจากในตู้เนาะ มีอยู่ห้าหกลังนะครับวันนี้ ไม้มีสำรองนะครับ มีจำนวนอยู่นะนี่คัดมาคร่าวๆนะครับ ก็มีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับลังนึงจะใส่ได้สิบสองกระถางนะครับ ลังละห้าสิบบาทเนาะ เผื่อใครรับมากกว่าสิบสองกระถางก็จะ ใส่ลังใหม่นะครับลังใหม่ก็จะเป็นห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ <coughs> โทษทีครับ อันนี้เริ่มจากลังราคายี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นเจ้าพญาน้ำหมื่นนะครับ ต้นนี้ก็ไปยี่สิบบาท ต้นนี้ไม่มีสำรองนะครับ มีมาต้นเดียวนะ เจ้าพญาน้ำหมื่นยี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็นบัวหิมะครับ บัวหิมะก็ยี่สิบบาท นี่รังนี้จะยี่สิบบาททุกต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นางฟ้าจำแรงนะครับ ก็จะมีสองต้นที่หนึ่งกระถางนะ นางฟ้าก็มีกระถางเดียวนะครับ ไซส์โตๆเลย ยี่สิบบาทนะครับรังนี้ มงคลสยามนะครับ ตัวนี้จะเป็นลุ้นป้ายนะไม้ก้านแข็งนะครับ มงคลสยาม ครับยี่สิบบาท เทพนาคาครับนี่ ก็ยี่สิบบาทนะ เป็นบอนกาบนะครับ เทพนาคา อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์ครับ นี่ด่างนะ ไม่ใช่ลุ้นด่างนะครับ ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรัตนเทพครับ หน้าลายเปิดๆแบบนี้นะ ฟอร์มสวยเลยครับ รัตนเทพ ครับยี่สิบบาท เศรษฐีเรือทองครับ นี่ใบล่างเขาด่างนะ ใบบนเขาหลุดไปไปเลี้ยงไล่แดดเอาใหม่ได้นะครับต้นนี้ ก็ยี่สิบบาทนะครับ เศรษฐีเรือทอง ลูกไม้กัดลายนะครับ นี่เขาจะกัดลายมาใบจะเงาเงาเลยนะ เวลา เขาจะมีด่างด้วยนะตัวนี้นี่ติดด่างมานิดหน่อยนะตัวนี้ เวลาโตขึ้นสวยมากนะครับไม้ตัวนี้ ก็ไปที่ยี่สิบบาทครับ เดทินี่ลุ้นด่างนะครับนี่หน้าเขาก็จะออกมา ออกดำๆเขียวๆนะครับเปื่อยๆเนาะ ก็ยี่สิบบาทครับฟอร์มแข็งแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่ใบหอกนะครับ เป็นตัวด่างเหลือง แต่ตัวนี้เขา มีสะกิดมานิดหน่อยนะ สีเหลืองก็ไปที่ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ครับ เป็นลูกของมณีจันทร์ เป็นลูกไม้กัดด่างนะ โตขึ้นสวยครับ เขาจะกัดด่างขาวด่างชมพูนะ ลูกไม้ตัวนี้ ก็ยี่สิบบาทครับ มณีเมขลาครับ มีสองต้นนี้หนึ่งกระถางนะครับ มณีเมขลา ก็ไปที่ยี่สิบบาทแล้วกันครับ กระถางนี้ เดี๋ยวไปดูราคาสามสิบบาทนะครับ มาดูรังราคาสามสิบบาทนะครับ ต้นแรกจะเป็น พรเจ้าสัวนะครับนี่ติดด่างทุกใบนะพรเจ้าสัว เป็นตัวพรเจ้าสัวหน้าแดงนะครับติดติด ป้ายทุกใบเลยไม่มีหลุดเลยนะครับก็สามสิบบาท อันนี้เป็นชินบัญชรครับเป็นชินบัญชรหน้าม่วงนะครับ กัดลายมาแล้วนะตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับ เท้าทองอินครับติดด่างทุกใบนะเท้าทองอินนี่ ใบใหม่มานี่ก็ด่างนะครับก็ไปที่สามสิบนะครับเท้าทองอินนะ เบญจรงค์น้ำทองครับตัวนี้ก็ ด่าง ด่างทุกใบเลยไม่หลุดเลยนะครับแต่ติดด่างน้อยนะเบญจรงค์น้ำทอง โตขึ้นเขากัดลายสวยนะเอาไปลุ้นต่อนะครับสามสิบบาท อันนี้เป็นนางรักสุดครับนี่ป้ายมาสวยๆแต่ก็มีหลุดป้ายบ้างเป็นบางใบนะครับไซส์โตแล้วด้วยนะไปที่สามสิบบาทครับ อันนี้เป็นแสงทองคำนะครับนี่ ติดด่างเหลือง กระจายกระจายนะ ติดด่างแทบทุกใบเหมือนกันนะครับก็ไปที่สามสิบนะครับแสงทองคำ อันนี้เป็นลูกไม้ครับเป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะครับ แม่อุ้มฝักเป็นมณีนะตัวนี้แต่เกสร เกสรของพ่อนี่คือ หลากหลายครับเอาผสมกัน ก็ไปที่สามสิบนะตัวนี้ด่างทุกใบไม่มีหลุดนะครับ เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะ มณีนาราครับนี่ด่างสวยทุกใบเลยนะมณีนารา ฟอร์มใหญ่แล้วด้วยนะครับก็ไปที่สามสิบบาท อันนี้เป็นสีกาญจนานะครับเป็นตัวเจนแรกๆนะครับเป็นไม้กัดลายสวยนะสีกาญแล้วเป็นไม้ก้านแข็งด้วยครับ ก็สามสิบบาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้กอเกตนะครับนี่ด่างมาประมาณนี้นะนี่ใบล่างๆเขาด่างสวยนะครับอันนี้ใบใหม่เขานะ มีใบนี้เขาหลุดไปนะครับอันนี้ใบใหม่เขา ไปที่สามสิบบาทครับไซโตแล้วด้วยนะ ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับนี่ด่างทุกใบเนาะ มีใบมีหลุดไปหนึ่งใบนะครับใบอื่นด่างทุกใบเลย ก็สามสิบบาท อันนี้เป็นสบายแพรนะครับ เป็นตัวลุ้นด่างนะสบายแพร ตัวนี้ก็ไปที่สามสิบครับฟอร์มสวยแล้วนะ ศิลาหุ้มทองแผงครับตัวนี้ด่างมาสวยๆใบใหม่ออกมาด่างเหลืองด้วยนะ ไปที่สามสิบบาทครับ มณีล้อมเพชรแผงครับด่างทุกใบเลยนะ ตัวนี้คือลุ้นเอาไปลุ้นด่างสวยตอนโตสบายเลยครับเพราะว่าไม้เขาติดด่างทุกใบนะ ฟอร์มสวยแล้วด้วยครับเอาไปที่สามสิบบาทพอแบ่งๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคาสี่สิบบาทกันต่อครับ ครับมาดูราคาสี่สิบบาทกันนะครับแดดมาแล้วครับวันนี้ ไปแบบไวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเดทินี่ครับ แบบไม้อมผ้าชิ้นใหญ่นะเขาออกมาเลยใบแบบเบิ่มเลยนะครับ สี่สิบบาทนะครับเดทินี่ ตัวนี้ก็เป็นสีเลือกงามครับ ไม้ด่างเหลืองนะ ไซส์โตแล้วนะครับ สีเลือกงาม สี่สิบบาท เท้าทองอิน อ่าตัวนี้เท้าทองอินนะครับ สี่สิบบาทครับ นี่นางรักสดครับ ตัวนี้ป้ายทุกใบเลยครับ ไซส์โตแล้วด้วย สี่สิบบาท เพชรเมืองนนท์นะครับ เป็นไม้ด่างขาวสบายตานะ เพชรเมืองนนท์ ตัวนี้ด่างสวยทุกใบเลย สี่สิบบาทครับ เศรษฐีเรือทองครับด่างมาสวยๆนะ สี่สิบบาท พรเจ้าสัวครับ ตัวนี้ด่างชมพูฮาฟครึ่งเลยนะ ไซส์โตแล้วครับ สี่สิบบาทครับ พันท้ายนรสิงห์ครับ นี่กัดลายมาแล้ว ฟอร์มสวยๆครับ พันท้าย สี่สิบบาท องค์หญิงทอฝันครับ ด่างสวย สี่สิบบาท รัตนรุ่งเรืองครับ นี่ ด่างมาสวยๆเลยนะ สองใบนี้ ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับ สี่สิบบาทนะครับ ผมพิมานครับ ป้ายทุกใบ สี่สิบบาทครับ พอดีขอไปไวๆเลยนะครับ แคปทันหรือเปล่านะ นี่เนาะ พอดีแดดมาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวไปดูลังห้าสิบบาทกันต่อนะครับ กลับมาดูลังราคาห้าสิบบาทกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้ นี้จะเป็นลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับนี่ เขาจะมีชมพู ลูกไม้ตัวนี้จะมีด่างเหลืองเข้าด้วยนะ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ฟอร์มแข็งแรงนะครับ นี่เป็นเจ้าขุนครับ กัดชมพูมี เจ้าขุนเขาจะเป็นไม้ด่างลายเปิดนะ เขาจะลายชมพูมีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งไว้ที่ห้าสิบบาทนะ เป็นไม้ที่ผ่าด่างใหญ่อีกตัวนะครับ เจ้าขุน โชคล่ำซำครับ ตัวนี้เขาจะมีแลบแดงๆออกมาด้วยนะ ก็ที่ห้าสิบบาทนะครับ โชคล่ำซำ อันนี้เป็นลูกเกาะเกร็ดครับ ตัวนี้ด่างสวยนะ ขอบชมพูเลยนะ ตัวนี้ลูกเกาะเกร็ด ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นขวัญนครนะครับ เป็นไม้ป้ายนะ ตัวนี้ติดป้ายมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ฟอร์มแข็งแรง ไม้ตัวนี้เขาจะชอบป้ายตอนโตไซส์แบบหัวแก่ๆเลยนะ ป้ายสวยนะครับเวลาโต เอาไว้ที่ห้าสิบบาทนะครับ ขวัญนคร มณีมันตาครับ เป็นไม้กาบ ไม้แบบกาบฟอร์มเตี้ย ฟอร์มไม่สูงนะ มณีมันตาตัวนี้ แล้วก็เป็นไม้แข็งแรงไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ด่างสวยอยู่นะ สัตบงกฎครับตัวนี้ด่าง นี่ใบนี้ด่างสวยเลย ใบนี้ก็ด่างนะครับมีใบมีหลุดไปหนึ่งใบ สัตบงกฎไม่ด่างก็สวยนะครับไม้เขาพื้นใบออกเข้มๆนะแล้วก็จะด่างชมพู ก็แบ่งไปที่ห้าสิบบาทนะครับสัตบงกฎเป็นไม้ตัวที่ทำด่างยากเหมือนกัน อันนี้เป็นลูกไม้กัดลายด่างนะครับนี่ ใบเขาจะเงาๆนะลูกไม้ตัวนี้ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับด่างสวยๆเลยครับ นี่ก็เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับด่างสวยทุกใบเลย ฟอร์มสวยแล้วนะครับตัวนี้ห้าสิบบาท ราศีมีนนะครับ ราศีมีนด่างสวยๆไซส์โตๆนะครับห้าสิบบาทนะแต่ว่าเขากาบหลุดไปนะครับราศีมีน ผมผ่าราศีมีนกาบเขาจะจะหลุดไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ทำให้แบบกาบมีทุกใบยากครับราศีมีนกาบที่ห้าสิบนะฟอร์มสวยละ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างเปิดๆนะครับด่าง ชมพูลายๆแบบนี้เลยนะยิ่งโตยิ่งเปิดด่างสวยนะครับลูกไม้ตัวนี้ เอาไปที่ ห้าสิบบาทนะครับไม้ใบดกนะเป็นลูกไม้ใบดก เดี๋ยวไปดูรังต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในถาดนี้กัน อันนี้เป็น โวเคโนฟูจินะครับไซส์โตแล้วนะ ไซส์แบบฟอร์มสวยเลยครับตัวนี้ ออกเขียวดำๆเนาะใบเขา เอาที่ห้าสิบบาทนะครับโวเคโนฟูจิ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าทับครับด่างทุกใบนะไม่มีหลุดเลยนะ ก็ห้าสิบบาทนะครับเก้าทับ อันนี้เป็นอมรรัตนโกสินทร์นะครับ หลอดใหม่มาก็ด่างสวยเลยนะ ผมแบ่งไปที่ห้าสิบบาทนะครับมีกระถางเดียวนะอมรหมดเลยครับที่สวนเพิ่งเจอกระถางนี้นะ ห้าสิบบาทพอ สาวนครชัยศรีครับด่างสวยๆนะห้าสิบบาท จตุรเทพครับ ห้าสิบบาทครับ ธิดาสวรรค์ครับ ห้าสิบบาทนะเป็นไม้ดำลายๆนะธิดาสวรรค์ ลูกปีศาจแดงครับ หลอดใหม่มากระด่างนะครับ ห้าสิบบาทนะลูกปีศาจแดง เทวีสุริยาครับด่างทุกใบนะเทวีต้นนี้ก็ห้าสิบบาทครับ ไปดูรังต่อไปกันนะครับ ครับมาดูรังนี้กันต่อนะ เริ่มจากราคาห้าสิบบาทกัน อันนี้เป็นมณีลักษมีนะครับด่างสวยๆเลยนะห้าสิบบาทครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะครับนี่ไม้ผมผ่าชิ้นใหญ่นะกลัวเขาไม่ด่างนะครับเลยต้องผ่าชิ้นใหญ่ๆออกมาใบแรกนี่แบบเบิ่มเลยนะ ไปที่ห้าสิบบาทนะครับองค์หญิงอนัญญา เป็นไม้ที่ผ่าทำด่างยากอยู่นะครับ ดารานพรัตน์ด่างสวยๆครับต้นนี้ก็เอามาแบ่งที่ เอาไปที่ เจ็ดสิบบาทแล้วกันครับ ดาราเนาะ มาแบบผ่าด่างสวยๆยากอยู่เหมือนกันครับ เจ็ดสิบบาท อันนี้เป็น กระบี่นายร้อยครับ ห้าสิบบาทนะกระบี่นายร้อย อันนี้เป็นมณีนาคราชครับ เป็นไม้ที่แบบ ไม่มีใครทำเลยนะ เขาผ่ามาแล้วเขา ออกมาหน้าเดิมยากครับมณีนาคราช ตัวนี้จะเป็นหน้าเดิมนะ หน้าจดทะเบียนสวยๆเลย ผมแบ่งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับมณีนาคราช คัดสวยๆมาให้เลยนะครับ เทพบุตรป้ายนะครับนี่ป้ายออกชมพูอมแบบ จะม่วงหรือเปล่านะ ชมพูเข้มๆนะครับ เทพบุตรเอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับต้นนี้ป้ายสวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็นปีกหงแผงด่างนะครับนี่ลายมาสวยๆแล้วนะด่างสวยเลยครับต้นนี้เอามาแบ่งที่หนึ่งร้อยครับปีกหง อันนี้เป็นพัทยาไอ้มนบางแสนครับโทษที มนบางแสนก็เอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับป้ายมาสวยๆเลยนะต้นนี้คือด่างเปิดทุกใบนะมนบางแสน เป็นไม้อีกตัวนึงที่สวยนะครับ เขียวเหลืองแท็กซี่ครับไซส์โตแล้วนะ ด่างเหลืองทุกใบนะครับนี่ ไปตั้งแม่ได้เลยครับต้นนี้ไม่หลุดด่างเลย หนึ่งร้อยบาทนะครับ มีเอา ลูกไม้ใบ เขาจะเป็นใบกลมนะแต่ต้นนี้เขา ออกเป็นใบป้อมนะครับไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ นี่ใบใหม่เขานะเปิดด่างมาสวยๆต้นนี้ผมเอาแบ่งที่หนึ่งร้อยนะครับ ไซส์โตแล้วนะ เป็นไม้ใบป้อมกลมนะครับนี่เปิดด่างลายเปิดๆนะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นดาวประกายพฤกษ์ครับใบใหม่เขาด่างเหลืองครับครึ่งเลยนะเขาติดด่างเหลืองทุกใบนะดาวประกายพฤกษ์ หนึ่งร้อยบาทครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับรังสุดท้าย มาดูรังนี้นะครับรังสุดท้ายละ อันนี้จะเป็นกระถางใหญ่นะ กระถางห้านิ้วแล้วก็กระถางหกนิ้วครึ่งนะครับ นี่จะเป็นชายชนแยกหน่อนะไซส์ตัวโตเลยอยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งล้นๆนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะ ชายชน หลอดใหม่มาแดงแป๊ดเลยครับ เอาเท่าไหร่เดียวเอาไปหนึ่งร้อยแล้วกันครับชายชนไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งล้นๆนะครับ มีหัวนะไม้ผมแยกหน่อหัวเบลอเลยครับ หนึ่งร้อยบาทนะชายชนอันนี้จะเป็น ลูกไม้ด่างชมพูใบกลมนะครับ อยู่ในกระถางห้านิ้วล้นๆนะครับต้นนี้ ก็ไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับลูกไม้ใบกลมนะไม้ใบกลมก็ ทำยากนะครับไม้ใบกลม ตัวนี้กลมจริงนะครับ สวยๆเลย สองร้อยห้าสิบนะ นี่เป็นออปติมัสหน้าเหลืองส้มนะครับ กระถางห้านิ้วนะครับล้นๆแล้วนะต้นนี้ ก็ เอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ ออปติมัสนะ หน้าเหลืองส้มนะครับ นี่เป็นรัตนบารมีนะครับ ตัวนี้เอาไปที่สองร้อยนะครับไม้แบบล้นกระถางห้านิ้วแล้วนะรัตนบารมีนะครับ อันนี้จะเป็นใบหอก เหลืองส้มนะครับไม้แบบ ไม้หน้าเหลืองส้มเขา กำลังมาเลยนะตอนนี้ ตามหากันเยอะนะครับ ยังไม่มีชื่อนะเป็นลูกไม้ใบหอก ด่างสวยทุกใบนะครับตัวนี้ไม่มีหลุดเลย อืม เอาไปที่หกร้อยบาทแล้วกันครับแบ่งไปนะ กระถางห้านิ้วล้นๆนะครับไปเปลี่ยนใส่แปดใส่สิบได้แล้วนะ หกร้อยบาทนะครับไม้เหลืองส้มนะ หกร้อยบาทแล้วก็ อันนี้เป็นมอนเทเร่ครับ ด่างสวยๆนี่ใบใหม่มาคือเทพเลยนะ ไม้ตัวนี้ไปเปลี่ยนใส่แปดใส่สิบได้แล้วนะครับ เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับมอนเทเร่ นี่ใบใหม่มามีแดงมีเหลืองนะ เปิดด่างมาสวยนะครับตัวนี้ ก็หมดทุกกระถางแล้วนะครับวันนี้สนใจต้นไหน โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับโทรย้ำๆหน่อยนะครับเบอร์นี้บางที โทรบางทีอาจจะไม่ค่อยติดนะครับต้องโทรย้ำๆ ถ้า add ไลน์ก็จะง่ายเลยครับ add มาเบอร์นี้ได้เลยนะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ